จากได้คะแนนเกือบท้ายๆห้องเลยช่วงนี้หนูมีแต่สอบผ่านสอบผ่านเต็มไปหมดเพื่อนหนูอึ้งกันมากเลยว่าทำได้ไงเคมีหนูเข้าใจกว่าเรียนในห้องเยอะมาก ชอบการสอนที่เป็นเนื้อหาที่ละเอียดที่หนูเรียนกับครูฝนหนูได้เรียนล่วงหน้าไปแล้วพอหนูได้เรียนในห้องอีกเนื้อหาตรงกันมากทำข้อสอบได้ก็เพราะครูเลยคะแนนเต็ม20ได้เต็มเลยค่ะ ชีวะเรียนดีขึ้นจนเห็นได้ชัดจนได้คะแนนท็อปห้องจากที่หนูไม่เคยได้ หนูก็เรียนล่วงหน้าแล้วมันทำให้หนูเข้าใจได้หนูสามารถสอนเพื่อนได้เลยฟิสิกส์หนูชอบการที่สอนสูตรก่อนเนื้อหาที่ครูสอนให้เข้าใจในรวดเดียวคะแนนออกมาดีมากดีใจมากๆเลยที่แบบหนูได้เรียนกับครูแล้วหนูกลายเป็น2คนที่ผ่านการสอนของครูด้วยแหละค่ะที่ทำให้หนูเข้าใจเลยโจทย์ที่โรงเรียนกับของครูคล้ายกัน ก็สามารถที่ทำในห้องได้ทำในห้องสอบได้ การเรียนเป็นคลิปมันจะลดความกดดันไปเยอะมากเลย เรียนตอนไหนก็ได้ไม่บังคับเวลา จะให้ทุกคนลองเปิดใจดูเวลาสอบ สามารถอัพคะแนนของเราได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังและเกรดทุกคนก็จะออกมาดีแน่นอนค่ะ